ยินดีต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่รายการโหน กฎหมาย กับผมหนุ่มกรรโชก หนุ่มกรรโชกถูกแล้วครับสำหรับประเด็นร้อนประเด็นเด็ดประเด็นดังในวันนี้ปปช.ชี้มูลความผิดอดีตผอ.โรงเรียนท่านหนึ่ง ผิดวินัยร้ายแรงมาก กับการทุจริตเบียดบังเงินจากผู้ปกครอง ในกรณีนี้เป็นเงินที่ได้รับจากเงื่อนไขพิเศษ กับการรับนักเรียนเข้าเรียนในโรงเรียนแห่งหนึ่ง ซึ่งข่าวนี้ดังเป็นพลุแตกเลยแล้วมีคลิปเป็นไวรัล
ครูศรีนวล
สวัสดี ค่ะ
เหมือนเดิม ออกใบเสร็จให้ผม
ต้องออกอีกแล้วเหรอคะผอคะ
ใช่เหมือนเดิมเหมือนเดิม ทำไปตามคำสั่ง
ค่ะ ค่ะเดี๋ยวทำให้นะคะ
บุคคลในคลิปวิดีโอดังกล่าวนะครับ ก็ได้อยู่กับเราในวันนี้แล้วนะครับ กับรายการโหนกฎหมาย เดี๋ยวเราจะไปฟังเหตุการณ์กับเขาว่าวันนั้นมันมีความจริงอะไรบ้าง พบกับ คุณครูศรีนวลจวนกระจ่าง ขอเชิญครับ
สวัสดีค่ะ ดิฉันครูศรีนวลชวนกระจ่างนะคะ เป็นครูการเงินนะคะที่จะต้องมาชี้แจงนะคะ ข้อเท็จจริงที่เกิดขึ้นในโรงเรียนแห่งนี้นะคะ โรงเรียนเนี่ย เรื่องเกิดประเด็นข่าวร้อนเป็นไวรัลอย่างที่คุณ หนุ่ม นะคะ ได้ชี้แจงออกไป ซึ่งดิฉันเนี่ยก็จะมาขอชี้แจงความจริงในวันนี้เลยนะคะ ค่ะสำหรับเงินนะคะที่ผู้บริจาคผู้ปกครองนะคะ ที่นักเรียน6รายนั้นขอเข้ามาเรียนต่อ แล้วก็ให้เงื่อนไขพิเศษ โดยผอ.กำหนดเงื่อนไขเรียกรับเงินนะคะ เงินจำนวนนั้นเนี่ยจะอยู่ที่ผอ.หมดเลยนะคะ ผอ.เนี่ยนำเงินส่วนนี้ไปใช้นะคะ ไปใช้เป็นการส่วนตัวนะคะ ทีนี้เนี่ยในโรงเรียนเนี่ยก็ต้องบอกว่าหน้าต่างมีหูประตูมีช่องนะคะ แล้วทีนี้ผู้ปกครองเขาแต่ละท่านนะคะก็เข้ามานะคะร้องทุกข์กับ สื่อโซเชียลต่างๆ เกิดเรื่องแดงขึ้นผอ.ก็เลยมาให้ดิฉันเนี่ยค่ะ ออกใบเสร็จนะคะ ออกใบเสร็จย้อนหลังให้ ดิฉันมีความอึดอัดใจนะคะ รู้สึกว่าไม่มีความยุติธรรมเกิดกับดิฉัน ดิฉันทำงานด้วยความซื่อสัตย์นะคะ ทุกวันนี้ต้องโดนบีบบังคับนะคะ อึดอัดใจมากๆเลยนะคะ ค่ะก็อยากจะ บอกความจริงกับทุกคนนะคะดิฉันตั้งใจทำงานมากๆนะคะอยากให้ทุกคนนะคะได้รู้จักความจริงจากตัวดิฉันด้วยขอความเป็นธรรมด้วยขอบคุณค่ะ
ครับจากเหตุการณ์นะครับที่คุณครูศรีนวลชวนกระจ่างได้ชี้แจงเล่าให้กับท่านผู้ชมฟังแล้วนะครับผมเองท่านผู้ชมเองก็ยังไม่สามารถตัดสินได้ว่าท่านผอ.นั้นจะได้รับโทษหรือว่าได้บทลงโทษอย่างไรวันนี้นะครับผมได้นำนักกฎหมายชั้นดีนะครับมาบอกกล่าวมาบอกเล่าว่าผอ.นั้นจะได้รับข้อบังคับกฎหมายหรือการลงโทษอะไรยังไงเนี่ยผมไม่รู้ว่าภาษากฎหมายเขาจะพูดว่าอะไรหรือว่าเล่าว่าอะไรวันนี้นักกฎหมายมาอยู่กับเราแล้ว ขอเชิญเลยครับ
สวัสดีค่ะ ดิฉันทนายมิลินดาสเปซ ซึ่งจากการฟังคลิปดังกล่าวที่ได้ออกมาทางโซเชียลนะคะ ก็ปรากฏว่ามีท่านผอ.นะคะ รับเงินจากผู้ปกครองนะคะจำนวน 400,000 บาท 6 ราย และบังคับให้ครูการเงินเนี่ยได้ออกใบเสร็จย้อนหลังนะคะ ก็เข้าข่ายความผิดในมาตรา 157 ของประมวลกฎหมายอาญานะคะ ซึ่งได้บัญญัติไว้ว่าผู้ใดเป็นเจ้าพนักงานปฏิบัติหรือละเว้นหน้าที่โดยมิชอบนะคะ เพื่อให้เกิดความเสียหายแก่ผู้ใดผู้หนึ่ง ปฏิบัติหรือละเว้นหน้าที่โดยทุจริตนะคะ ต้องระวังโทษจำคุกไม่เกิน 4 ปี หรือปรับไม่เกิน 8,000 บาท หรือทั้งจำทั้งปรับค่ะ ค่ะ และเจตนารมณ์ของมาตรา 157 นะคะ ก็ระบุไว้ว่าบุคคลที่เป็นเจ้าพนักงานนั้นมีฐานะนอกเหนือไปจากบุคคลธรรมดาบางประการ เนื่องจากผลของอำนาจหน้าที่ที่ต้องปฏิบัตินะคะ โดยมีทั้งผลทางคุ้มครองในทางควบคุม เพื่อเป็นไปตามการปฏิบัติหน้าที่การงานที่ไม่ใช่เรื่องส่วนตัวค่ะ ค่ะ ซึ่งองค์ประกอบของประมวลกฎหมายอาญา 157 นะคะ ก็มีอยู่ 2 องค์ประกอบก็คือองค์ประกอบภายนอกและองค์ประกอบภายในค่ะ โดยองค์ประกอบภายนอกประกอบด้วยเจ้าพนักงาน และปฏิบัติหรือละเว้นหน้าที่โดยมิชอบค่ะ ส่วนองค์ประกอบภายในได้แก่เจตนาธรรมดาตามมาตรา 59 หรือเจตนาพิเศษเพื่อให้เกิดความเสียหายแก่ผู้ใดผู้หนึ่งค่ะ ซึ่งสรุปแล้วนะคะ มาตรา 157 เป็นการกระทำความผิดฐานเจ้าหน้าที่พนักงานปฏิบัติหน้าที่โดยมิชอบ ตามประมวลกฎหมายอาญามาตรา 157 นั้นกำหนดขึ้นมาเพื่อควบคุมเจ้าพนักงาน หรือผู้ใช้อำนาจรัฐที่ได้รับมอบหมายจากผู้ปกครองมิให้นำอำนาจที่ตนได้รับมาใช้โดยมีเจตนาส่วนตัว ก่อให้เกิดความเสียหายแก่รัฐ ผู้ปกครอง และประชาชนภายใต้การปกครองค่ะ
ต้องขอขอบคุณนักกฎหมายนะครับที่ทำให้รู้ว่าเหตุการณ์ ของผู้เสียหายเนี่ยที่ได้เล่ามานะครับว่ามันเกิดขึ้นอย่างไรเนี่ย ตรงกับมาตรา 157 สำหรับวันนี้นะครับรายการโหนกฎหมายกระผมหนุ่มกรรโชคหนุ่มกรรชัยแห่หนุ่มกรรโชคถูกแล้วต้องสวัสดีครับ สวัสดีครับกระผมจักรพันธ์รอดฤทธิ์ พบกับรายการคดีเด็ดวันนี้คดีเด็ด มีอะไรบ้าง ไปดู
ขออนุญาตค่ะท่านผอคะ
เชิญเชิญ เชิญนั่งเชิญนั่ง
ท่านผอมีอะไรหรือเปล่าคะ
พอดีผอทำคำสั่งให้ครูคุกกี้ดูแลเกี่ยวกับอาหารกลางวัน ทุกอย่างที่เกี่ยวกับอาหารกลางวันครูคุกกี้จัดการได้เลย
อ๋อได้เลยค่ะผอค่ะหนูจะทำอย่างเต็มกำลังความสามารถเลย
ผอคะหนูมีเรื่องแจ้งให้ทราบค่ะเรื่องอาหารกลางวันที่ผอมอบให้ครูคุกกี้ไปอะค่ะอาหารกลางวันเด็กรับประทานไม่เพียงพอผลไม้แต่ละมื้อก็ไม่มีค่ะผอคะหนูถ่ายรูปไว้นี่ค่ะหลักฐาน
ฮะ
จากเหตุการณ์ดังกล่าว ครูโกงเงินอาหารกลางวันเด็ก ความผิดตามมาตรา 172 เจ้าพนักงานของรัฐผู้ใดปฏิบัติหรือละเว้นจากการปฏิบัติอย่างใดในตำแหน่งหรือหน้าที่หรือใช้อำนาจในตำแหน่งโดยมิชอบเพื่อให้เกิดความเสียหายแก่ผู้หนึ่งผู้ใดหรือปฏิบัติหรือละเว้นการปฏิบัติหน้าที่โดยทุจริต ต้องระวังโทษจำคุกตั้งแต่1ปีถึง10ปีหรือปรับตั้งแต่ 20,000 บาทถึง 200,000 บาทหรือทั้งจำทั้งปรับ จากกรณีศึกษา2เหตุการณ์ยังมีอีกหลายเหตุการณ์ที่มีลักษณะความผิดทำนองเดียวกันเช่นอดีตผอ.กองการศึกษาองค์การบริหารส่วนจังหวัดยโสธรใช้รถหลวงไปตีกอล์ฟอดีตผอ.โรงเรียนทุจริตเบิกเงินสร้างห้องน้ำ ครูล่วงละเมิดทางเพศนักเรียนที่โรงเรียนแต่ผอ.ปฏิเสธว่าไม่อยู่โรงเรียนจึงไม่รับผิดชอบผอ.โรงเรียนในภาคอีสานฟ้องศึกษาธิการจังหวัดไม่พิจารณาเลื่อนขั้นเงินเดือนของครู อดีตหัวหน้าคลังองค์การบริหารส่วนตำบลจังหวัดศรีสะเกษ ไม่ขายเอกสารสอบราคาจ้างเหมาโครงการก่อสร้างถนน สำหรับวันนี้กลุ่มของพวกเราขอจบการนำเสนอประมวลกฎหมายอาญามาตรา 157 และพระราชบัญญัติการป้องกันและปราบปรามการทุจริตในมาตรา 172 ในรายวิชากฎหมายสำหรับนักบริหารการศึกษาสำหรับวันนี้สวัสดีครับ